จะตายแล้วนะอยู่ในนี้ เอ้ยฟิกว่ะ อืมอุ้ยมีวับมีวับมีวับ จึกจึกเออ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นไอเทมโค้ด ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมมี Just ก็เดิมกับรายการ Just for โกนหนวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่โกนนี้เรียกได้ว่าไม่กล้าเปิดหน้านะฮะ <laughs> โอเคนะฮะพอดีผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะครับผมเขาบอกว่าช่องพี่นี่มันน่าเบื่อมากๆเลยพี่เล่นแต่ตัวเดิมๆอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> คือแบบคือ ไม่แบบทำไมพี่ไม่เล่นเหมือนดอยเซอร์บ้างเล่นป่าบ้างเล่น carry บ้างเล่น offlane บ้าง สรุปให้ง่ายๆนะครับผมผมเอ่อเป็น main support นะฮะช่องผมก็คือจะเป็น support ซะส่วนใหญ่นะฮะแต่เมื่อผมไปอ่านคอมเมนต์นั้นแล้วนะครับผมผมรู้สึกว่าสมองผมเนี่ย นะฮะป่วงขึ้นมาทันทีนะฮะวันนี้มันก็เลยกลายเป็น Violet นะครับ <laughs> carry บอกเลยว่าผมนี่ carry หัวใจแท้งนะฮะมาไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นไวโอนานแค่ไหนแล้ววะเนี่ยคือคือคลิปไวโอผมแบบคลิปล่าสุดนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะ <laughs> มาแต่คือผมผมแบบเซียนไวโอนะเว้ยบอกเลยว่าโคตรเซียนฮะลอเรียวเจอไปหนึ่งนัดครับผมเอาไปอีกนัดครับเจ็บปวดเจ็บแสบรวดร้าว Aleister สั่งเราถอยฮะเราต้องถอยครับผมเพราะว่าเราจะไปแย่ง creep เขานะ มาเวทไหมไม่รู้แต่ลาก่อนฮะโอเคแล้วไปช่วยอะไรกันตีขนาดนั้นวะน่ะอุ้ยลาวิวสวัสดีรู้สึกว่านายจะแพ้ทางเรานะลาวิวเห็นหลายๆคนเขาบอกเอ้าแล้วแฟดโดน first blood แฟด roam ท่านผู้ชมเกมนี้ผมลืมบอกไปเกมนี้ผมลืมบอก <laughs> แฟด roam แฟด roam ครับผมแฟดโรมมิ่งเราเจอของแปลกใน rank คอนสามสิบดาวแล้ว ทาร่าเรียก buff ว่างั้นโอจัดไปครับผมรออะไรฮะเขาเป็นตัวเรียกได้ว่ามีแต่ตัวบางๆฮะ ฝั่งเราทาร่ามา roam ด้วยนะเนี่ยดูคลิปผมมาหรือเปล่าลาดแม่นๆสวยครับสวยครับอีด้วงอีด้วงยังไม่มีบินไปแล้วจ้าว้าว ได้ buff มาใช้ฟรีๆว้าว หวานอร่อยหอมเหาะหวาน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 เหาะสวัสดี <laughs> แฟดลม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไรอะเฮ้ยทำไรอะทำไรอะ จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะอยู่ในนี้เอ้ยฟิกว่ะ อืมอุ้ยมีวับมีวับมีวับ จึกจึกเออ <laughs> เรียบร้อยโรงเรียน Violet ครับผมโอ้ บอกเลยว่าคุณเอาแฟดมา roam ทำไม <laughs> กะจะมารวบผมแบบรวบผมคนเดียวเลยสินะ นะครับเอาไปอีกหนึ่งฮิตฮะโดยทาร่าของเราโอเค โอ้โห เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะไปตาย first blood ด้วยนะแฟด roam แบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบจะเอามาป่วนอะจะเอามาแบบเล่นแนวแบบนักแข่งนะอุ้ยโทษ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 ไม่เอาไม่เอาอุ้ยมาแล้ว อุ้ยต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้จะเป็นตัว roam อ้าวโดนฆ่าไปแล้วยังไงลาวิวแฟดครับคุณขอยิงหน่อยขอยิงตูด <laughs> ตูดแห่ง The Flash โอเคเอ้ยเข้ามาอีกแล้วยังไง ปึ๊บปั๊บ ถึงไหมวะถึงไหมเอ้าถึง <laughs> บายบาย ดาบครีมาเลยครับโอ้ยมันก็ง่ายสิฮะ เนี่ยออกของซับโรมมาแล้วด้วยแฟดอืม คือแบบกะกะล้วงผมแบบเต็มที่เลยว่างั้น แฟดโลม นะฮะสรุปฝั่งตรงข้ามก็ตัวยืนน้อยอะสิท่านผู้ชมนอกจากฟอร์เรนเลนบนฮะ late game เขาก็จะมีแค่ฟอร์เรนที่แบบสามารถยืนให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าผมน่าจะโอเคถ้าผมไม่โดนล้วงตายก่อนนะฮะอุ้ยด้วงด้วง ไปด้วงจะจะตายเหรอจะตายจะตายจริงปะเนี่ยทาร่า เลือดมันเหลือโอ้โหมันจะตายจริง ขอโทษ อู้น่าจะตามมาตั้งแต่แรก วอลเลนมา ฟิกออกก่อนหามุมนี่เขาเรียกว่าการหามุมการหามุมอืมโอเคฮะ ไป รู้สึกเลยครับผมว่าเกมนี้เนี่ย ง่ายแน่นอนฮะท่านผู้ชมปิดคลิปไปเลยครับชนะแน่นอนทุย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพูดว่าชนะพูดว่าชนะมันจะแพ้ <laughs> ชนะหมายถึงไม่ชนะนั่นไงโดดมาเพียบเลยโดดมาเพียบเลยอะไรก็บ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้อะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> ดีนะจุกทันดีนะพี่ The Juke Master พี่เป็น The Juke Master โอเค เออลาวิวสู้เราไม่ได้เลยฮะลาวิวจ๋า บอกอีกอย่างนะครับผมลาวิวมันเป็นตัวแพ้ไวโอเลตนะฮะถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบลาวิวมาคุณสามารถหยิบไวโอเลตไปแก้มันได้นะฮะ ลาวิวมันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยชอบไวโอเลตต้นเกมมากนะฮะแต่แบบ late game นี่คือมันสามารถยืนยิงยืนยิงยืนยิง <laughs> ยืนยิงไวโอเลตตายได้นะแต่ว่ามันต้อง late จริงๆนะแต่ต้นเกมนี่คือมันสู้ไวโอเลตยากมากฮะเพราะว่าในเรื่องของ ระยะด้วยแล้วก็การตอดที่ ลาวิวไม่สามารถทำได้ฮะมาลุยไปเอาเลนกลางกันต่อกันเถอะเพื่อน บางระจันบางระจัน ไม่มีใครมาเคลียร์ creep กลางเลยโอ้โหเพื่อนเราบุกป่าบุกป่าแบบยับเยินยับมันคอนคอนจะสามสิบดาวจริงปะเนี่ยฮะคอนสามสิบดาวจริงปะเนี่ย ไปอือหือมีวิ่งอุ้ยจะตายนะ ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง โอ้โหมัน blink ผมยิงไม่ออกเมื่อกี้เราเรียก blink มันเป็นอมตะฮะ เราเรียกเขา blink เขา blink blink ที่แปลว่า blink blink แปลว่าอะไรครับพี่ blink แปลว่าบุ้ง blink งงไหมไม่งงนะเออ ทำอะไรกันนะ เอาป้อมดีกว่าอะจุอะอะจุอะอะจะปะเฮจะปะเฮจะปะเฮโอเคป้อมหมดป้อมหมดระยะเวลาป้อมพอดียิงอ่ะเริ่มเจ็บนะ <laughs> ไวโอเกมนำ <laughs> ไวโอเกมนำกินกับอะไรก็อร่อยทำอะไรก็ง่ายไปหมด ไปดีกว่าฮะท่านผู้ชมเลนบนมังกรเล็ก ดาบคลิมาแล้วอย่างรวดเร็ว มาเลยจ้าอลินเราขอได้ปะ นายมี skill พุ่งนายมี skill วิ่งนายไม่ต้องใช้ mana เราขอเถอะ เราวิ่งช้านะครับ โอเค เมื่อกี้อาเลนก็จะเอาแล้วแหละแต่กูลาทัน อาเลนไม่ต้องเอาอาเลนไม่ต้องเอา ผมต้องการบนนะเนี่ย เฮ้ยไปทำอะไรกันเลนล่างเดี๋ยวผมต้องการบนก่อน โอ้โห เป็นมาลุมมาตุ้มกันเลนล่างอยากไปด้วยจัง แต่รู้สึกว่า ดูเลือดเพื่อนเราแต่ละคนเหมือนเหมือนไม่ลดเลยฮะ เหมือนไม่ลดเลย นั่นไงโอ้โห โอเคงั้นผมไม่ไปนะ <laughs> งั้นผมไม่ไปแล้ว ผมเคลียร์บนดันเลยดีกว่าเกมนี้เราต้องได้ดาวมาแบบสวยๆฮะผมอยากได้ perfect game แบบ แบบ perfect perfect แบบอุ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนั่นไงอีกคนอีกคน นะฮะขอตอดหน่อยครับขอตอดแบบจึกจึกฮะจึกจึก จึกจึกเอออะจึกจึกโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เฮ้ย อีกนิดเดียว มี buff ขอ buff ก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมาได้ buff แล้วได้ buff แล้วเออบอกเลยว่ากิ้งกิ้งมาทุกสามวินาที พวกคุณไม่ต้อง <laughs> พวกคุณไม่ต้องออกมาจากป้อมกันเลยทีเดียว เราเหลือ creep ตัวนี้ไว้ให้มูลาดนะฮะ เอ้า assist ไม่ทันเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่าไปยิง creep ตัวนั้น เรียกว่าตัวนั้นเนี่ยเขามีชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าจะลง นึกว่าจะลงผมไม่ลงผมเหรอครับอือเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า นะครับ creep ตัวนี้มีชื่อว่าอ่าโทนี่ฮะไม่ใช่ <laughs> มีชื่อ เย้ยเย้ยเย้ยหู โอเคเราต้องเหลือคลิปอ่ะ ช่วยด้วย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 มันมาแล้วขึ้นมาตึงต่ออะจึงอะจึงอะจึง อะจะปัดจึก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 เฮ้ยไวโอเกมนำทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดฮะบอกเลยว่าพี่โคตรโหดเลยครับน้องนอนนอนนอนในคลิปนี้เนี่ยคือแบบพี่โคตรโหดเลยครับในคลิปนี้ <laughs> เออผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาดาผิดอะท่านผู้ชมนะครับ คือแฟด roam จริงๆมันก็เล่นได้นะ มันมัน roam ได้ทุกตัวนั่นแหละนะฮะเกมเนี้ยมัน roam ได้ทุกตัวแหละขนาด Ryoma ผมยังเคยเอาไป roam เลยฮะท่านผู้ชมแล้วก็เคยชนะมาแล้วด้วยฮะแต่ว่า รู้สึกว่าเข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 าจะไปแจก first blood นะเขาจะไปแจก first blood มาก่อนแล้วแบบของเขาตามแล้วเขาก็ ไม่ได้มากันลาวิวตั้งแต่ตอนแรกฮะ ถ้าเขามาตันมาช่วยมากันลาวิวตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนเอ้าเดี๋ยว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  โอ้โหไม่พูดก่อน เออให้บาซูก้าอัดหน้าไปดิ <laughs> มูลาดเราขอได้ไหมเราขอเถอะโอเคนายเอา stack พอนายเอา stack ก็พอเราขอนะเราขอนะเราขอนะมูลาดมูลาดมูลาดไม่ต้องกลับมาเออนายมีแล้วนะครับแบ่งกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ฮะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ <laughs> นายมีแล้วนายไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเออ มา รอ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 คลิปรอคลิป ตอนรอก็ตอดไปตอนรอก็ตอดไป เรียกว่าตอดโคตรแรง ตัวจะเอ้ยโอ้โอ้ไม่เอ้า อุ้ยมันจับเดี๋ยวมันจับตอนแฟดปั่นได้ด้วยเหรอวะเออเอ้ยใครตายวะงงงงเอ้า ยังไงยังไง มีคนจะไม่ถึง ออกได้อยู่ ไปแล้วครับเออติ้วติ้ว หิวป้อมโอ้ยจะยิงกูทำไมเนี่ยกูไม่ได้ยิง กูยิงป้อมกูไม่ได้ยิงฟอร์เรนแล้วป้อมยิงกูทำไมเว้ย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 แบบ ตายคู่เลย ตายคู่เลย พา Aleister มาตาย เอาแล้วป้อมมันยิงผมอะสงสัยสะสะเก็ดกระสุนเรามันไปโดนไอ้นี่ฮะ โอ้ยมีติด้วยหิวเกินว่างั้น เออจริงเมื่อกี้ผมหิวจริงหิวป้อมนะผมไม่ได้หิวคน ผมรู้ว่าผมยิงฟอร์เรนไม่ตายหรอกแต่ว่าผมผมผมเล็งเล็งป้อมแล้วกระสุนไปโดนฟอร์เรน แล้วแล้วแม่งป้อมก็ยิงผม โอ้ทำเอาผมแทบตาย โดนด้วงสะกิดดากทีเดียวตายเลยสิครับผมรออะไรล่ะฮะไปกันตอนไปกันตอนไปกันตอน ตึบตึบตะดึบตึบดึบเลนบนมันมีรถหนึ่งคัน เอา dark ก็ได้นะเพื่อนถ้าขึ้นบ้านลำบากนะฮะ จริงๆไม่ลำบากหรอกฮะหรือลำบากวะ <laughs> เกมนำขนาดนี้ถ้าแพ้นี่ผมบอกเลยว่าลบเกมทิ้งฮะสิบห้าต่อห้าขนาดนี้ เพื่อนไปอะไรกันนะ เอ้ยขอได้ปะโอ้อ้าวทาร่าโอเคทาร่าเอาก็ได้ทาร่าจะได้ตี slow ให้เรา นะครับ ทาร่า roam บอกเลยว่าโคตรฮิต ตั้งแต่ผมทำคลิปมานี่โคตรฮิตเลยทาร่า roam เนี่ย <laughs> เดี๋ยว patch หน้าพลังแฝงอันนี้โดน nerf ไปโดนหรือเปล่าวะหุ้ย หลบก่อนหลบอย่างแม่นๆฟรีฮะหามุมฟรีหามุมฟรี อีด้วงครับเอ้าด้วงติดด้วงด้วงติดเบ็ดด้วงติดเบ็ดจึกจึกโอ้โหพันหกพันหก จึกจึกเออเจ็บนะนะโอมนี้มาแล้วโอมนี้มาแล้วยิงมั่วๆอ้าว ยิงมั่วๆได้ฟอร์เรนครับงงอ้าวเดี๋ยวกูเดี๋ยวมันโดนฟอร์เรนได้ไงวะเนี่ย <laughs> มันโดนฟอร์เรนได้ไงวะ เอาบาซูก้าไปแดกจึกจึกไปอีกหนึ่งทีโอ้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 ป้อมยิงเราเก็บป้อมก่อนเลยครับแล้วค่อยเก็บคนทีหลังฮะ ไม่ใช่เก็บคนครับเขาคือด้วงฮะเขาไม่ใช่คนเออหือโอ้แล้วมันสุดยอดจริงๆทีมเราเกมนี้บอกเลยว่าโคตรจะ perfect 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 game perfect อะ เอาป้อมสามทางเลยก็ได้นะ <laughs> วิวกลับมาสิคุณแฟดคุณแฟดคุณกล้ากลับมาหากระสุนผมหรือเปล่าไม่มาบอกโอ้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 ยคนนี้คนนี้โอ้ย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 อันแน่อันแน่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  มีจุกมีจุก ต่างคนต่างจุกเรียบร้อยแล้วผม perfect game perfect game perfect game ว้า นานๆทีจะได้เจอ perfect game ฝั่งตรงข้ามเขาเขาพลาดนิดเดียว ถ้าเขาแบบมากันมามาตรวจผมตั้งแต่ตอนแรกอะทำให้ผมไม่เกิดอะท่านผู้ชมเออ ผมว่า <laughs> ผมว่าโอเคอยู่นะ อ่า ทาร่า เอ็ม วี พี ไปฮะ คอนสามสิบเก้าดาวแล้วครับผมตอนนี้ฮะ อีก ห้า วัน re-rank re-season นะครับ เรามาดูสกอร์แล้วก็ดู damage ที่เราทำกันดีกว่านะฮะ เหรียญทอง สาม คนครับผม Aleister ผมทาร่าแล้วก็อีก สอง คนไม่ได้เหรียญนะฮะ ไลค์ให้ทุกคนเลย เล่นดีเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขา draft พลาดด้วยแหละนะฮะ นี่แฟดแฟด แฟดตายแฟดตายเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์โอ้โหลอเลี้ยวศูนย์ห้าศูนย์ คือจริงๆแฟด roam มันเล่นได้นะเอาจริงนะผู้ชมมันเล่นได้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องมากด carry ตอนต้นเกมเว้ย นี่เขาเขาเป็นเออร์ลระดับประเทศด้วยนะ แต่แต่ทำไมเขาเลือกแฟดมา roam วะ <laughs> ทำไมเขาเลือกแฟดมา roam ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาอาจจะแบบเอาไปเล่นมาแล้วแบบชนะ เขาแต่แต่เขาไม่เปิดอันนี้ให้ให้เราดูฮะ ไม่เปิดสถิติให้เราดู โอเค ผมทำ damage เยอะที่สุดในทีมนะฮะแปดหมื่น อืม ตายตัวเดียวทุกคนเลยทีมเรา perfect game ครับ โอเค perfect เพราะว่าฝั่งตรงข้าม draft พลาดด้วยแหละนะฮะ <laughs> draft พลาด draft พลาดไม่พอเล่นพลาดด้วยต้นเกม รู้สึกว่าจะไปตายในป่าเราอะเหมือนจะไปป่วน ไปป่วนมูลาดอะแล้วแบบตายเองอะแฟด first blood เลย <laughs> มูลาดได้ first blood แล้วมันก็ไหลเลยฮะ ไหลยาวเลยครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับวันนี้กลับมาเปิดหน้าแล้วนะครับมันเยิ้มเชียว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้